สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาสมาชิกนะครับมาส่งท้ายกันด้วย นะครับ สูตร2ตัวล่างตรงๆนะ3ชุดนะฮะจับคู่ชุดได้3ชุดนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ ก็วันนี้วันที่1แล้วนะสมาชิกนะวันที่1นะครับ พรุ่งนี้หวยออกนะครับวันที่2ครับ ก็ ลงให้สมาชิกนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะ วันนี้ เดือนนี้มันจะมีอยู่ เดือนที่ผ่านมานะครับมี30วันนะฮะครบไปแล้วนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนใหม่นะสมาชิกนะ <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนใหม่วันที่1ธรรมดาหวยจะออกวันนี้นะวันที่1นะแต่วันนี้มันตรงกับวันอะไรล่ะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ก็เลยเลื่อนไปออกวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้นะครับหวยออกนะฮะก็รอลุ้นกันกับสูตร2ตัวล่างตรงๆ3ชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นะครับ <coughs> นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะก็ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ <coughs> มาเข้าเรื่องกันนะสมาชิกนะมาเข้าเรื่องกันสูตร 2ตัวล่างตรงๆนะสูตร2ตัวล่างตรงๆนะครับ3ชุดนะครับหลัก10ล่างนี้จะเป็นเลขเด่น3ตัวนะครับหลักหน่วยล่างนี้เลขเด่นตัวเดียว นะครับ จับคู่ได้3คู่ชุดนะครับงวดแรกสูตรหลัก10ล่างได้3 4 5หลักหน่วยล่างได้เลข3ตัวเดียวนะครับจับคู่ ได้3ชุดนะฮะได้3 3 3 4 3 5นะครับพอดอก4 3พอดอก4 3ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะฮะโทษทีนะสมาชิกนะเดี๋ยวผม ดูก่อน แล้วทำไมมันออกตัวกลับ ออกตัวกลับหรือตัวตรง4 3โอ้ยไม่ใช่ฮะผมเขียนผิดโทษทีฮะสมาชิกผมก็งงอยู่ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ยตายอันนี้มัน3 3 3 4 3 5พะนะ โอ้หาแดกด่างเลย อันนี้จะเป็น4 3 นะครับ อันนี้จะเป็น53นะครับ ทำไม เขียนก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะผมเขียนผมก็ไม่ได้ดูนะสมาชิกนะโทษทีฮะ อันนี้มันจะเป็น43นะครับ 43 ไปจับผิดไปเขียนตัวผิดนะไม่ใช่จับผิดนะมันก็เลยกลายเป็นเขียนตัวเลขขายผิดกลายเป็นเขียนกลับกันครับอ่ะ ตามนี้เลยนะครับก็เข้าที่ชุด43นี้นะสมาชิกนะเข้าที่ชุด43นี้ ออกตัวนี้4 3เข้าชุดนี้ ชุดที่2นี้43นะครับตรงที่43ถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกเป็นงวดที่1ตามสูตร ถูกเป็นงวดที่1ตามสูตรนะครับ ต่อกันงวดที่2ฮะ งวดที่2สูตร2ตัวล่างตรงนะครับ10ล่างได้7 8 9นะหลักหน่วยล่างได้9ตัวเดียวนะ จับคู่ชุดได้7 9 8 9 9 9นะครับพนออก7 9อ่ะ7 9นะครับ เข้าชุดนี้ นะครับ ถูกงวดที่2งวดที่2อ่ะก็ถ้ามันมีเสียง เสียงเพลงเสียงอะไรรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะเพราะว่าเดี๋ยว เขามีเปิดเพลงเสียงดังซะเหลือเกินนะครับ ข้างบ้านนะครับ เอามาต่อกันงวดที่3งวดที่3สูตรหลัก10ล่างได้5 6 7หน่วยล่างตัวเดียวเลข8นะจับคู่ชุด ได้5 8 6 8 7 8นะครับก็ เข้าที่ตัวนี้ฮะ7 8นะครับ ก็ชุดนี้ฮะ7 8ตรงนะฮะ7 8ถูกเป็นงวดที่3นะตามสูตร ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตร อันนี้4 4 3ครับ4 3 5 3อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะมาต่อกันงวดที่4นะครับงวดที่4สูตรหลัก10ล่าง3ตัวมา1ตัวได้9 0 1หลักหน่วยล่างตัวเดียวเลข0จับคู่ชุดนะครับได้90กับ00แล้วก็01 3ชุดนะครับผลออก90นะครับก็10ล่างอุ้ย โทษทีฮะกา5 9 0ครับ ชุด แรกนะครับ90ครับ ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกเป็นงวดที่4ตามสูตรนะ10หน่วยล่าง นะครับ ชุดเดียวเว้ย3ชุดนะฮะ3ชุด3ชุด3ชุดงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสูตร2สูตร2ตัวล่างตรงๆสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะโทษทีฮะ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้2ตัวล่างตรง นะครับ งวดที่ผ่านมานะ สูตร10ล่างใน5 6 7หลักหน่วยล่างใน9ตัวเดียว จับคู่ฮะ5 9 6 9 7 9คนออก7 9นะครับก็10ล่างมาที่เลข7นะหน่วยล่างมาที่เลข9งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าชุดที่3นะครับ9 7นะครับ ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกงวดที่5ตามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่5ตามสูตร งวดที่จะถึงนี้ นะครับได้เลขตัวไหน ไปดูวิธีทำกันฮะ เนี่ยวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้ฮะใครที่ชื่นชอบ นะครับหลัก10ล่าง นะครับ3ตัวนะครับวิธีทำนำหลักหมื่น บวกกัน4ครั้งบวกหลักพัน2ครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ4 4ลงท้ายเลข8 8บวก4ลงท้ายเลข2นะครับ2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก3นะครับ9บวก3ลงท้ายเลข2 9บวก3ลงท้ายเลข2 2บวก9คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลข1ฮะตำแหน่งแรกนะครับ1บวกเพิ่มไป1ได้2 2บวกเพิ่มไป1ได้3ตามนี้เลยนะครับ บวก1บวก1นะครับ10ล่างได้1 2 3นะครับมาดูหลักหน่วยล่างกันต่อ หลักหน่วยล่างวิธีทำฮะนำหลักหมื่น1ครั้ง นำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะครับ อันนี้หน่วยล่างตัวเดียวนะครับ มาบวกกันดูนะครับ4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก4นะครับลงท้ายเลข9 9บวก4นะครับ9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก6คงที่ลงท้ายเลข9เป็นสูตรใหม่นะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับ สูตรนี้ผมชุดสรุปผมไม่ได้นำไปสรุปให้นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับแต่ลงตามสูตรให้สมาชิกเพื่อสมาชิกจะชอบตามสูตรนี้นะครับ <coughs> ชุดสรุปผมนะครับผมเน้นไปที่เลขเด่น หลักหน่วยล่าง5ตัวเดียวนะครับ ตามชุดสรุปนะอันนี้ไม่ใช่ชุดสรุปนะครับเป็นคู่ชุดนะครับถ้าใครชอบสูตรนี้ก็จัดไป นะครับสูตรหลัก10ได้1 2 2 3หลักหน่วยได้เลข9นะครับ ชอบไหมฮะนี่ฮะหลัก10อันนี้หลักหน่วย นะครับจับคู่3คู่ชุดฮะ ได้19นะครับ29นะครับแล้วก็39นะครับใครชอบก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตาม นะงวด พรุ่งนี้นะครับงวดประจำวันที่2/5/67รอลุ้นกันฮะพรุ่งนี้จะมีมาสักชุดไหม นะครับ ถ้าผมชอบผมก็ชอบ นี่ฮะตัวเดียวเลยฮะ29นะครับใครชอบเหมือนผมก็จัดไปฮะ29นะครับใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามพรุ่งนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ